โอ้ยบ่ เปิดมาหยังบ่ กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยายอยู่บ้านนอก อยากเห็นหลังออกทุกคนทุกคนนะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตบ่ดีจักหน่อยช่วงนี้ ขายไข่บ่น้อน้ำปลาครับน้ำปลาครับ สวัสดีคุณแม่เพชรลาครับ ทางย้ายไกลบ้าน ถึงงานแล้วบอกถึงแล้วครับตกอีกเลย อากาศดีครับคุณแม่อุ้มครับ สวัสดีแม่อุ้มสวัสดีคุณแม่เพชรลาครับ ฝนตกบ่ครับฝนไม่ตกครับ สวัสดีแม่กุ้งครับ สวัสดีคุณแม่สายสมรครับ สวัสดีแม่เล็กครับ ขอบคุณคุณแม่เกษราครับ สวัสดีคุณแม่เกษราด้วยนะครับ สวัสดีคุณแม่สวัสดีครับ แชร์แล้วครับ ขอบคุณมากมากครับ ไฟฟันจนถึงวันอย่าง <laughs> ขายขำครับตอนนี้ สวัสดีแม่แดงนะครับ สวัสดีคุณแม่จำเรือง ทางหนองบัวลำพูตกไม่เดียวโอ้ คุณนายน้อยก็เริ่มจะไปฝนตกแห้งครับทางฟ้าลองเพลงครับ ขอบคุณครับใช่แล้วครับ สวัสดีครับ คุณอลิสอลิสลา ใช่แล้วครับ ดีครับ คุณฟาฟา อีฟาฟาบี ยุใส ยูดอนในบ้านเพื่อ รถขายกับข่าวตีแมนครับ มาแล้วครับ พี่น้องครับ บ่ว่าที่เป็นหอยแมงภู่นะครับ พี่น้องครับบ่ว่าที่เป็นกุ้งปลาหมึกเนื้อหมูสดนะครับ พี่น้องครับผู้ใดสนใจโบกไม่โบกมือเอื้อนเลยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีคุณแม่หนูพรครับ สวัสดีพี่แอนแอนครับขอให้มันมาขอบคุณมากครับ สวัสดีพี่อุ้ยครับ สวัสดีครับพี่เอกอาสวัสดีครับ
คุณครู
คุณแม่สุกันดาสวัสดีครับ นครสวรรค์ฝนกำลังตกเลย วันนี้บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับ